ติดตั้งหม้อแปลง สองพันห้าร้อย Kva น้ำหนักอยู่ประมาณหกตันนะครับ นั่งร้านก็จะสี่เสา ตัวนี้จะเป็นของ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนักอยู่ประมาณสี่ตัน ใช้เครนยี่สิบห้าตันนะครับ หน้างานก็ สภาพเละหน่อยนะครับ หน้าฝนต้องทำใจแล้ว <coughs> ปัญหาก็งานเข้าครับเนื่องจาก รถปูนก็จะเข้านะครับ เรายกหม้อแปลงเสร็จเราก็ตลบให้รถปูนเข้าออกก่อนนะครับ มันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน อ่าพร้อมแล้วครับ พร้อมยกใส่สเกลแล้วเรียบร้อยแล้วครับ บอกเคนโดยสุริยา ซาว โอเคขาผ่านพี่ขาผ่าน ขาผ่านครับขาผ่าน ปล่อยเลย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  ขาผ่านครับขาผ่าน ไม่ไม่ไม่ต้องเป๊ะมากนะเด่นหม้อหม้อมันใหญ่เอาใกล้เคียง มันหนัก ถ้าได้ก็เลียปลดเลย โอเคไหมเจ๊